กินขนมจีนกันนะครับ มาเด้อมาเด้อ ลูกโดด เครื่องในไก่ เครื่องในไก่ยั่วๆเลยจ้ะ อันนี้เลือดนะจ๊ะ วันนี้ยุ่งส่งออเดอร์ทั้งวันเลยนะครับ ไม่ได้มาไลฟ์ นะครับ มาไลฟ์ตอนเย็น ข้าว เช้าเที่ยงเย็นนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับมากินขนมจีนน้ำยาไก่กันเด้อ ยังมีอยู่นะครับพรุ่งนี้ก็ขายอีกนะครับเดี๋ยวจะทำน้ำยา อีกก่อน นะครับ พรุ่งนี้ยังมีขายอยู่นะครับ ชุดนี้30 30เป็น60 65 บาทนะครับได้เครื่องใน ยั่วๆเลยนะครับ กึ๋นนะครับ เนี่ย ลูกโดด เสียงดัง ลูกโดดลูกโดด พี่น้องอันนี้ให้ดูอะไร กินแก้เลี่ยน เดี๋ยวก่อน โอ้ยคือมีแต่พักเว้ย นี่กินแก้เลี่ยนพี่น้อง นะครับ นี่ มาครับ ขนมจีนน้ำยายังมีอยู่นะครับ เครื่องในไก่ เอาให้ดู เดี๋ยวยี่ว่าโกหก เครื่องในไก่ ยั่วๆเลย อร่อยมาก ขนมจีนเจ้านี้อร่อยมากนะครับน้ำยาไก่นัวถึงพริกถึงขิงเลยครับ 3 2ไป พรุ่งนี้มีขายอีกนะครับ3 2ไป เดี๋ยวยี่ทำน้ำยาอีก พรุ่งนี้ก็มาอุดหนุนได้นะครับ กินลูกโดดโชว์พี่น้องกัน ลูกโดด แซ่บ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาดูแล้ว อันนี้แก้เลี่ยนพี่น้อง เขาเรียก แก้เลี่ยน เลือดไก่ก่อนเด้อเลือดไก่อร่อยอร่อย เดี๋ยวให้ดูว่า30 บาทมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ30 บาทเราบรรจุกล่องอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีผักนะครับผมมีผักใส่ให้เป็นชุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูผัก สำคัญตรงผักนี่เลยเนาะ มันมีผักก็ไม่อร่อย นี่ นะครับ มา ค่อยๆขยับเข้ามา นี่นะครับ30 บาทนะครับชุดหนึ่งนี่ก็จะมีผักถั่ว นะครับถั่วงอกนะครับกระหล่ำแล้วก็ใบแมงลักนะครับผม บรรจุลงไปในนี้30 บาทนะครับ ส่วน นี่คือชุดธรรมดา30 บาทนะครับก็จะแพ็คบรรจุลงไป ในนี้นะครับนี่ ท่านก็สามารถ ไปกินกันไหนก็ได้นี่ครับ30 บาทแล้วก็มีน้ำยาให้อีกถุงหนึ่งไปกินกันไหนก็ได้ แล้วที่นี่ ต้องการน้ำยาแบบเครื่องแน่นๆ ก็สั่งเลย ตีนไก่ชิ้นละ 5 บาท เลือดไก่ก้อนละ 5 บาท ปีกไก่ปีกละ 20 บาท ปีกเต็มนะครับ แล้วก็เครื่องในไก่พวงละ 30 บาท ไม่แพงดอกแกเอ้ย นี่ ชุดหนึ่งสำเร็จรูป พกไปกินไหนก็ได้นี่ครับ พกไปกินไหนก็ได้นี่ เนาะ อร่อย ลองดู ลองสั่งไปกินดู 30 บาท พี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครอยากสั่งสั่งได้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยววิ่งส่งให้นะครับ มาคำสุดท้ายก่อนจิจากลาพี่น้อง จิเบิ้ลไม่ใช่อะไรดอก เดี๋ยวรู้ว่ากินหลาย มาคำสุดท้ายพี่น้อง อิงจิเบิ้ล เดี๋ยวรู้ว่ากินหลาย ให้เห็นไม่ได้ดอก เดี๋ยวยี่ว่ากินหลายแท้ๆ มันอร่อยเนาะ อ่ะ คำนี้สุดท้ายเพื่อพี่เพื่อน้อง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับผม สาม สอง ไป กี่คำก็ยังเหมือนเดิม อร่อย ขอบคุณครับ